สวัสดีครับ ผมรัฐ Edenreptile วันนี้เราก็จะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับตุ๊กแกเสือดาว และข้อมูลเบื้องต้นของพวกมันกันนะครับ พวกมันมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Eublepharis macularis ซึ่งแปลว่าตุ๊กแกที่มีเปลือกตาและจุด ชื่อสามัญว่า leopard gecko ซึ่งคนไทยเรียกตามชื่อสามัญว่าตุ๊กแกเสือดาวนะครับ ตุ๊กแกเสือดาวมีถิ่นกำเนิดในประเทศตุรกีทางตะวันตก ตอนเหนือของประเทศซีเรีย ประเทศอิหร่าน ประเทศอิรัก ประเทศอัฟกานิสถาน ประเทศเติร์กเมนิสถาน ประเทศปากีสถาน และประเทศอินเดียทางตะวันออกนะครับ ตุ๊กแกเสือดาวได้มีการเพาะเลี้ยงในสถานที่เพาะเลี้ยงมามากกว่า 30 ปี ทั้งในยุโรปและในอเมริกา ส่วนในประเทศไทยของเรามีการเพาะเลี้ยงมามากกว่า 10 ปี เป็นสัตว์เลื้อยคลานที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก ด้วยเสน่ห์ของมันที่เลี้ยงง่าย เข้ากับเจ้าของได้ดี เชื่อง และเด็กๆก็เลี้ยงได้ จึงเป็นสัตว์เลื้อยคลานตัวหนึ่ง ที่เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มเลี้ยงสัตว์เลื้อยคลานเลยนะครับ ตุ๊กแกเสือดาวเราจะพบในธรรมชาติตามภูมิประเทศแบบหิน ทราย กรวด เป็นแบบแห้งแล้งและกึ่งแห้งแล้ง ตุ๊กแกเสือดาวออกหากินในเวลากลางคืน เพื่อหลบร้อนและลดการสูญเสียน้ำในเวลากลางวัน และในเวลากลางวันนั้น ตุ๊กแกเสือดาวก็จะหลบอยู่ตามซอกหิน ตามโพรงหรือรูมืดๆ ตุ๊กแกเสือดาวมีอาหารในธรรมชาติเป็นแมลง พวกมันจะกินแมงมุม แมงป่อง และพวกมันก็ยังมีศัตรูทางธรรมชาติ ได้แก่งู นก จิ้งจอก ตุ๊กแกเสือดาวมีอายุเฉลี่ย 6-10 ปี ซึ่งในตัวผู้จะมีอายุยืนยาวกว่าในตัวเมียนะครับ ตุ๊กแกเสือดาวในที่เลี้ยงสามารถมีอายุได้ถึง 20 ปี ในสถิติที่ฟาร์มที่อเมริกาเลี้ยงตุ๊กแกเสือดาวมากกว่า 30 ปี ตุ๊กแกเสือดาวเมื่อแรกเกิดจะมีขนาด 3-4 นิ้ว เมื่อโตขึ้นในตัวเมียจะมีขนาด 7-8 นิ้ว ส่วนตัวผู้จะมีขนาด 8-10 นิ้ว ตุ๊กแกเสือดาวไม่ต้องการแสงแดด ไม่ต้องการตากแดดเหมือนพวกกิ้งก่า พวกมันไม่ต้องการหลอด UV ในเวลาเลี้ยงนะครับ พวกมันต้องการอากาศร้อนและชอบอากาศร้อน ซึ่งอากาศร้อนที่เหมาะสมในการเลี้ยงพวกมันก็คืออยู่ที่ 28 องศาถึง 30 องศาเซลเซียส ข้อสังเกตง่ายๆก็คือ เมื่อเราอยู่ในห้องที่เราเลี้ยงตุ๊กแกเสือดาว เราไม่ร้อนมากและไม่มีเหงื่อซึมออกมา นั่นก็คืออุณหภูมิที่เหมาะกับการเลี้ยงตุ๊กแกเสือดาวนะครับ นี่ก็เป็นความรู้เบื้องต้นและเป็นการรู้จักตุ๊กแกเสือดาวเบื้องต้นนะครับและมาติดตามและมารู้จักตุ๊กแกเสือดาวกันได้ใหม่ในคลิปถัดไปก็จะเป็นการรู้จักตุ๊กแกเสือดาวในตอนที่2และเราจะลงในรายละเอียดของตุ๊กแกเสือดาวมากกว่านี้ วันนี้ สวัสดีครับ สำหรับคำถามข้อสงสัยและคอมเมนต์ต่างๆด้านล่างใน YouTube ของวิดีโอนี้เลยนะครับแต่สำหรับท่านใดที่ชอบติดตามอยากรู้เรื่องราวต่อๆไปเกี่ยวกับตุ๊กแกเสือดาวและฟาร์มของ Edenreptile Subscribe กันนะครับ และพบกันในคลิปต่อไปนะครับ